สวัสดีครับ ผมคิวนะครับ ผู้ก่อตั้งหอกลั่นน้ำมันเพื่อชุมชนอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการเผาขยะอยู่นะครับ ขยะพลาสติกนะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นน้ำมันนะครับ ด้วยระบบของเรานะครับ จะไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ เครื่องของเราเนี่ย จะสังเกตได้ว่าตรงนี้นะครับ มีแค่ก๊อกเดียวนะครับ ไม่ได้มีแบ่งแยกก๊อกดีเซลก๊อกเบนซินก๊อกน้ำมันก๊าซนะครับ ของเราจะวนแก๊สนะครับ กลับมาใช้ใหม่นะครับ ผ่านน้ำนะครับ แล้วก็กลับไปใช้เป็นเชื้อเพลิง อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเราจะเพิ่มเติมคือระบบความเย็นนะครับ ด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นแทงระบบความเย็นนะครับ น้ำเย็นของเรานะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ ระบบน้ำวนนะครับ ไปดูครับ เต็มเลย ของเราจะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับสองฝั่งนะ อันนี้คือเครื่องใหญ่ชุดใหญ่นะครับ มีสองฝั่งเลย แต่วันนี้ผมเผาแค่ฝั่งเดียวก่อนนะครับ เผาให้ดูก่อน ถ้าเผาสองฝั่งเลยเนี่ย มันจะไม่มีเวลาถ่ายคลิปครับ มันต้องคอย control ไฟ ดังนั้นเนี่ยทำให้ดูฝั่งเดียวก่อนครับ ตอนนี้กำลังทำการเผาอยู่นะครับ เผาพลาสติก 5 กิโลนะครับ ตอนนี้ได้ความร้อนที่ 200 แล้วนะครับ คือได้ที่แล้ว น้ำพลาสติกละลายเริ่มหมดแล้ว เราจะเริ่มเก็บชุดแรกนะครับ ก็คือน้ำมันเบนซินนะครับ ว่าเบนซินจะมีการระเหยที่ความร้อนที่ต่ำกว่าดีเซลนะครับ เราจึงเก็บเบนซินก่อน นี่ตอนนี้แก๊สมาแล้วครับปรุงแล้ว เราจะเปิดให้ดูนะครับ ตอนนี้ความร้อนได้ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นชุดแรกก็คือจะเป็นน้ำมันเบนซินนะครับ ผมเก็บไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับเราจะ นะครับ เปิดเซฟ สีสวยๆครับ น้ำมันเบนซินจะออกช้าหน่อยนะครับ ออก ทีละไม่เยอะ หมดแล้วเราก็ปิดครับ วางนะครับ สังเกตเมื่อไหร่ที่มันน้ำมันมันหมดนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย จะไม่มีฟองอากาศ แต่ตอนเนี้ยยังมีก๊าซอยู่นะครับ มันจะกัดออกมาเรื่อยๆ เราจะเก็บเรื่อยๆนะครับ จนกว่าตรงเนี้ยจะไม่เกิดฟองอากาศนะครับ ถ้าตรงนี้หมดฟองอากาศแล้วเนี่ยแสดงว่าแก๊สหมดแล้วครับ เราก็จะเร่งไฟเพื่อไปเก็บดีเซลต่อ ถ้าจะสังเกตได้นะครับ ว่าตอนนี้เราจะจุดไฟเหมือนเดิมนะครับ แต่ แก๊สไม่มีแล้วแปลว่าตอนนี้ ดีเซลนะครับที่เราเก็บได้ ไม่ใช่แสดงว่าตอนนี้เบนซินที่เราเก็บได้นะครับ หมดแล้ว ไม่มีแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเร่งไฟนะครับ เพื่อ เพิ่มอุณหภูมิเอาดีเซลต่อครับ ตอนนี้เราเร่งความร้อนนะครับ เพื่อเก็บน้ำมันดีเซลที่เหลือนะครับ มันจะเป็น ชุดดีเซลแล้วครับ ดีเซลนี่จะไหลออกมาเยอะมากๆครับ นี่ครับ เร่งความร้อนนะครับ เพื่อน้ำมัน ไหลเป็นก๊อกน้ำเลยครับ น้ำมันที่ได้จากพลาสติกนะครับ ก็จะเป็นเบนซินนะครับ แล้วก็ดีเซล ตัวเบนซินสีจะอ่อนกว่าครับ สีจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าดีเซลนะครับ สีจะเข้ม สีจะเป็นประมาณนี้ครับ ออกแดงเข้มแดงเลือดหมูนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันชัดเจนครับ นะครับ แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย ดังนั้นถึงเราจะมีก๊อกเดียวนะครับ แต่เราก็แยกน้ำมันประเภทเบนซินและดีเซลได้อย่าง ชัดเจนครับ นะครับ สวยๆครับสีแตกต่างกันชัดเจน คือเครื่องนี้ของเรานะครับถุงพลาสติก 5 กิโลเนี่ยจะได้น้ำมันอยู่ประมาณ 4 ลิตรครับ จะเป็นดีเซลอยู่ประมาณ 70% แล้วก็เบนซินอยู่ประมาณ 30% นะครับ นี่จะเป็นชุดใหญ่ครับ จะมี2ฝั่ง ครับ หอกลั่นของเราเผาสูงสุดได้ 60 กิโลต่อรอบนะครับ คือฝั่งละ 30 กิโล ใครสนใจนะครับ สามารถเข้ามาชมเครื่องกลั่นน้ำมันเพื่อชุมชนอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาได้เลยนะครับ ทางเราเปิดอบรมนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับการกลั่นน้ำมันจากพลาสติกให้ด้วยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ ที่หอกลั่นน้ำมันเพื่อชุมชนอำเภอโนนสูงนะครับ รูปแบบเครื่องของเราก็จะประมาณนี้ครับ